เพิ่นว่าว่าเลือจักเลื่อยเข้านะเจ้าสิไปเฮ็ดหยังแหน่เพิ่นว่าเอาไว้เกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
ตัดเข้า
อ่าไว้
ฮะถา
เลยจ้า
ตัดข้าว
ถามดิเจ้าเคยเฮ็ดบ่อ้ายเออเพิ่นเคยเฮ็ด
ไปตัด
อ่าแสดง
ลาแบบว่า
แสดงว่าเบาลีนี่มีข่าวดีบ่
บ่ได้มีข่าวดีเพิ่นให้มาถามเด้
เพิ่นยังของใจเนาะ
เพิ่นให้มาถามเพิ่นอยากแน่ใจหั้นนะจักเพิ่นสิช่วยอีหลีหรือบ่แต่ว่าให้เพิ่นให้มาถามเราก็ต้องถาม
เลย
ล่ะสมมุติว่าซื้อให้แล้วนะแปลว่าไปรับจ้างตัดหญ้าตัดหยังก็ได้แม่นบ่จ้างนะ
ได้
อืม
ไว้เลื่อยเข้าก็ได้ ตัดหญ้าก็ได้เนาะ
ได้
แสดงว่าได้สองสามเวียกพุ่นได้นี่
ได้เบิด
โอ
ตัดหญ้าตัดหยังก็ได้
้ ตัดหญ้าตัดข้าวได้เบิด
เออ
ตัดเข้าก็เอาก็มีโฮงมันเนาะ
แม่น
ได้ๆและเพิ่นถามอีกบาดนี่ซื้อมาแล้วนี่สิบ่ขายบ่เพิ่นว่า
สิบ่ขายบ่
เพราะว่าจักสตินน่ะเคยขายเทื่อนึง
จำเป็นแห้งนี่ขาย
โอ้ที่ขายนะจำเป็น
เงินบ่มีพอดีเนาะ
และจำเป็นในตัว้ใดแน่บ่เธอตอนนี้
โอ โดยโดย
บัดเมียผัดคุ้มอย่างเมื่อบ้าน
สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะมื้อนี้อยู่กับเบาลิมื้อนี้เบาลิสิมาถามไอ้เทิดเรื่อง จักเลื่อยเขาพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปถามนุกันไอ้เทิดไอ้เทิดนั่งก่อนนั่งก่อนค่อยขอสัมภาษณ์จ้ะนะค่อยสิสัมภาษณ์เรื่อง
มานั่งผิงไพ่นี่นะ
นี่นี่ นี่นี่มานั่งตรงนี้นั่ง
ว่ามานั่งผิงไพ่นี่บ่ได้ได้
เพราะว่าเขามีเรื่องที่เว้ากับเจ้าแบบเป็นจริงเป็นจังหั้นนะ
โอ้
เจ้าสิถ่ายนะบ่พ่อน้องแพทย์
ถ่ายน้ำแล้ว
เออแปลว่าให้ถามพบกันเนาะ
เจ้าถามรู้ว่าจะมีอย่างกับข่อยตั้งกล้องน้ำ
ไปปะไอ้เทิดมานั่งก่อน
เพราะว่า
ลองแล้วบ่เลื่อยไหมกินนี่
เอาคักงับ
เข้าปอ
เออเอาละมามานั่งก่อนมานั่งก่อนพี่พี่พี่มานั่งพี่
ต ทิ่มแทนเลยบ่เธอเลยทิ่มแทนแล้วป่ะ
ไว้ไว้ดังไพ่ไว้ดังไพ่
เอาจูๆหน่อยดิป่าละเมินไปเลยดิ
โอ้ย
ให้มันแห้งก่อน
แม่นเอาพี่มาพี่นั่งนี่นั่งนี่คอยขอถ่ายเจ้าหน่อยที่ถามเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกให้มาถามเจ้านั่งหันได้บ่โทษนะแพะ
นั่งอยู่แดดนี่ละเอ้า
อ่ะนั่งลงมาดินั่งลง
ครับยัง
นั่งลงเอาสวัสดีกล้องข่อยก่อนเด้อสวัสดี
สบายดี
ตายบาดนี่แดดฮ้อนแห้ง
เออ
อืมโอ้
สบายดี
เอามาเป็น
ได้อยู่ดอกถามเลยถามเงาเลยนะ
ก็คือเพิ่นว่าว่าเลือจักเลื่อยเข้านะเจ้าสิไปเฮ็ดหยังแหน่เพิ่นว่าเอาไว้เกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
ตัดเข้า
อ่าไว้
ฮะถา
เลยจ้า
ตัดข้าว
ถามดิเจ้าเคยเฮ็ดบ่อ้ายเออเพิ่นเคยเฮ็ด
ไปตัด
อ่าแสดง
ลาแบบว่า
แสดงว่าเบาลีนี่มีข่าวดีบ่
บ่ได้มีข่าวดีเพิ่นให้มาถามเด้
เพิ่นยังของใจเนาะ
เพิ่นให้มาถามเพิ่นอยากแน่ใจหั้นนะจักเพิ่นสิช่วยอีหลีหรือบ่แต่ว่าให้เพิ่นให้มาถามเราก็ต้องถาม
เลย
ล่ะสมมุติว่าซื้อให้แล้วนะแปลว่าไปรับจ้างตัดหญ้าตัดหยังก็ได้แม่นบ่จ้างนะ
ได้
อืม
ไว้เลื่อยเข้าก็ได้ ตัดหญ้าก็ได้เนาะ
ได้
แสดงว่าได้สองสามเวียกพุ่นได้นี่
ได้เบิด
โอ
ตัดหญ้าตัดหยังก็ได้
้ ตัดหญ้าตัดข้าวได้เบิด
เออ
ตัดเข้าก็เอาก็มีโฮงมันเนาะ
แม่น
ได้ๆและ เพิ่นถามอีกบาดนี่ซื้อมาแล้วนี่สิบ่ขายบ่เพิ่นว่า
สิบ่ขายบ่
เพราะว่าจักรสตินน่ะเคยขายเทื่อนึง
จำเป็นแห้งนี่ขาย
โอ้ที่ขายน่ะจำเป็น
เงินบ่มีพอดีเนาะ
และจำเป็นในตัว้ใดแน่บ่เถิดตอนนั้น
โอ โดยโดย
บัดเมียผัดคุ้มอย่างเมื่อบ้าน
โอ้โอ้
โอ้เห็นแต่ที่
มันกำลังเริ่มสิเป็นเฮาก็เลยบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นใดนักบ่หรือบ่นักนะ
เดียวเห็นแต่จักหน่วยเดียวนั่นแล้วเนาะ
อ่า
โอ
เงินก็บ่มีเนาะ
้
จักจักสตินตอนนั้นจะซื้อตัวไหนนะ
สองล้านห้า
เออกระถืออยู่ได้ฮะรุ่น
อืม
รุ่นดีป่ะนะ รุ่นดีเด้อบ่รุ่นมีรุ่นดีรุ่นบ่ดี
รุ่นดี
รุ่นดี
รุ่นดีศูนย์สามแปด
ลา จักสตินนี่ ก็อยากได้คือกันเนาะแต่ว่าจักอันเลื่อยเข้านี่สิมีประโยชน์กว่าในช่วงนี้แม่นบ่
อืม
จักสิติงนี่เฮาสิไปตัดไม้ในไสบ่เถิด
ตัดไม้นะ มันบ่ค่อยสิมีดอกมันเกี่ยวกับเขาจ้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตัดละหกละห้วยเขาก็ตัดจังซั่นแหละ มันบ่มีพื้นลงตอกลงเตาเนาะ
มันบ่มีพื้นลงเตา
อืม
มันต้องได้ซื้อเนาะซื้อเป็นต้นนะ
อืม
แม่นซื้อเป็นต้นเป็นรถจั่งได้อันนั้น
ซื้อเป็นต้น ต่อไปนี่ก็น่าจะได้จูดยุฐานอีกจ้าคอยเบิ่งต้องได้ซื้อแบบเหมาทั้งต้นนะสมมติว่าต้นนี่มันไม่คดงงงเนาะแสนหนึ่งสองแสนบ่แต่ละต้นนะ
อืม
แม่น
เนาะไอ้เถิด
มันเถอะก็ไม่เขา
แล้วแก โอ้
เขาแล้วก็ปันกัน
มีบ่แบบนั้นกะ
ก็มีคือกัน
เอออันนี้ก็เพิ่นให้ถามลังเทื่อย่านเจ้าขายคันซื้อให้นะคันใดล่ะเฮาจะแจ้งเพิ่นอีกทีว่าคันได้ก็แม่นบุญเจ้าคันบ่ได้ก็แม่นเฮาบ่มีบุญเด้อไอ้เถิดเด้อ
อืม
เออ
เฮาถามแบบนี้เนาะ
แม่นแต่ข้อยคิดว่าสิได้อยู่
เฮาบ่จักแล้วมัน เพราะว่าทางเงินบ่ได้มาฮอดมือเฮาตอนนี้เนาะ
โอ้
เฮาบ่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น
เฮาละเลยบ่อยากให้ความหวัง
แต่ว่า
เพราะ มันเฮาเพราะว่าเฮามันน่ะเนาะ
ก็ขึ้นอยู่กับบ่าวเทิดนั่นแหละตอนนี้ว่ามีความพยายามมุ่งมั่นส่ำใดมีความอยากได้กระตือรือร้นส่ำใดบ่าวเทิด
แม่น คืออันนี้ฤดู
และก็กับอ่าเวลาเพิ่นสบายดีนี่ก็บ่เทิดก็ยกมือสบายดีแหน่เด้อช่องใดก็ ข้อยอยากแนะนำให้สบายดีแหน่หั้นนะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ผู้เพิ่นเบิ่งเราหั้นนะ
เฮาก็ค่อยค่อยปรับเอาพอน้องแพทย์
แม่นค่อยปรับตัวไปหั้นล่ะ
และคันซื้อให้นี่แบบว่ามีประโยชน์ทั้งตัดหญ้ารับจ้างไปดีบ่มีบ่คนจ้างสมมุติว่านะ
มี
เนาะเพราะว่าแถวบ้านข่อยเขาจ้างกันได้แถวบ้านข่อยตัดหญ้า
แม่น แม่นก็หลายอยู่ดอกเว้าอีหลีเอ้ยแม่นแถวบ้านก็
เนาะตัดเขาเนาะพอน้องแพทย์พอน้องแพทย์ก็ตัดเอาบ่เข้าเจ้านะ
ตัดอยู่ข้อยก็ได้เอาเครื่องตัดหญ้านี่แหล้ว
เออ คือกันนี่แหละเนาะเครื่องตัดหญ้ามันก็มีหลายรุ่นไดตัวดีตัวบ่ดี
แม่นตัด ตัวดีตัวบ่ดีเอาตัวกลางๆข้อยของข้อยซื้อน่ะเอาบ่คันว่าดีแรง
ชาข่อยนี่สำหรับไอ้เทิดข่อยอยากได้ตัวดีให้เราเป็นหยังจะว่าจังซั่นเพราะว่าเรานี่ทำเพแล้วนี่เราสิบ่จักความแปลกแล้วเงินคำกำแก้วสิไปแปลงหั่นนะ
ดีสุดแล้วเนาะ โอ้
มันสิยากน่ะ
แม่นมีหลายรุ่นอยู่ตัวดีก็คักคือกัน
คักข่อยว่า
แม่น
พอเฮาซื้อแล้วนะเฮาบ่อยากซื้อตัวที่มัน คือว่าของจีนมันเพคือรถนี่แล้วเนาะเพแล้วเพไปคือรถบาวจอย
แม่น
บางอันก็บ่ทันได้ใช้ซ้ำ
นั่นเด้
<laughs>
เฮ้ยก่อนบ่
บ่เป็นน่ะเนาะ
อ่ามา เทก่อนเลย
สองอันนะที่ที่เราจำเป็นที่สุดก็คือ มีจักตัดเข่ากับ จักสตินเนาะ
เดี๋ยว
เพราะว่ามันมีสองรุ่น รุ่นหนึ่งนี่สิกินกระส่วนรุ่นหนึ่งนี่กินแอสซังแต่ว่าบ่ต้องสมผสมสองที
เออรุ่นบ่ผสมนั่นแหละมันคล้ายๆแน่นะ
นะฮะ
ไข่บ่
อืม
รุ่นสี่จังหวะบ่
ค่อยว่ามันมันบ่แห้งนะ
บ้า
มันก็แหละมันแหละ
แห้งคือกัน
แม่นบ่แล้วแต่ผู้ใช้ซั่นน่ะ
อ่า
ใครว่ารุ่นผสมนี่แห้ง น้องโอกๆแต่ว่าเปลือง
เออมันแต่ว่าชิ้นเปลืองต่างกันนะมันนี่ อ่า
หากแต่ว่าแห้ง
หมอนั่นเบิดสองเบิดสามนี่โยหมอนี่ลิตรหนึ่งนี่ก็พอแห้งได้ฮะ
<laughs> บ่หมดบ่
อ่า
โอ
อืม้
จักแล้วซะข้อยบ่เคยใช้ตัวนี้
ทำ ตามเราเคยใช้มานะ
โอ
รุ่นบ่ผสม้เนาะมันขัก
รุ่นบ่ผสม กินน้ำมันกระส่วนนี่นะ
มัน
มมัน
เบาหลี
กินไอ้ช่างกัน
ไอ้ช่างคือกันแต่ว่ามันได้ใช้ลีนตัวนี้ฮะ
อืม
โอ้
มันบ่แม่นแบบจักสตินได้พอแพ้ได้มันมีสองจังหวะกับสี่จังหวะบ่สองทีกับสี่ที
แม่น เออแม่นๆใส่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 ดิน
ต้องใช้ปกติต้องเอาตัวสี่ทีหัน ค่อยอันนั้นแล้วถามมึงแล้วตัวหนึงน่ะสามพันสามพันกว่า ตัวมันแพงน่ะตัวหนึงละสองพันกว่า
อืม
ถามมึงนะ
โอ้ไปถามแล้วแม่นบ่นี่
ค่อยถามแล้วถาถามราคาแล้ว ถามราคามึงแล้วเพิ่นว่า
สิประมาณนี้แหละราคามัน
เพิ่นว่าสิซื้อให้เจ้า ถ้าเจ้า ถ้าเจ้าสิบ่ขายเพิ่นว่าว่า
บ่ขายเด้
ถ้าซื้อซื้อให้แล้วสิบ่ขายบ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มั่นใจละเลยมา จากให้เจ้าให้คำมั่นสัญญาสมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่งข่อยมาแจ้งข่าวดีเจ้าก็มีอันนี้ข่อยยังบ่ได้มีเงินได้นี่ เว้าเว้าไว้ได้นี่ อย่าไปลงได้ว่าข่อยสิซื้อให้อีหลี
เว้าไว้ว่าเถอะ
<laughs>
<laughs> เนาะ
แม่นตั้งมกตั้งใจแล้วบ่เถิดเลย
เอา
คันได้ก็ดีแล้วเนาะ
อืม
ก็ได้เครื่องมือทำมา
เครื่องมือทำมา
ถ้าเจ้า
หากินเนาะ
พยายามตั้งมกตั้งใจขดุมั่นขยันข้อยคิดว่าเจ้านี่น่าจะได้อยู่
เฮาก็
บ่เถิดเลย
แม่นบ่น้องแพทย์
แม่น
บ่แม่นว่าอันนั้นดอกบ่แม่นว่ามาให้ความหวังดอกจึงได้เฮาถามก็เฮาอยากถามให้แน่ใจผู้ใหญ่ผู้เพิ่นเบิ่งเนาะ พอน้องแพทย์เนาะ
แม่น แต่บางเทื่อเราก็ถ้ามันบ่หลายเราก็
มันมัน
ซื้อตื้มนำแบบนี้นะบ่เถิด
ตะหัวนะ
แม่น
ตะหัวนี่เอาตรงๆเด้อพอน้องแพทย์
บ่มีดอก
ขนาดยืม ข่อยยืมกับผู้นี่น่ะยังยืมบ่ได้ที่ว่าว่า
อืม
แม่น
ว่ารักหัว
บ่ได้ยืมตู้
อืม
อ้อ
เอาเงินไปจ้างยืมนี่ยังบ่ได้
เศร้าตู้เศร้าเศร้า
แม่นซะบ่
อืม
เออสินับเพียง
เว้าไปชักไกลเนาะ <laughs>
แม่นคนทุกข์น่ะบ่มีไผอยากแนมได
แม
บ่มี่ไผให้ใกล้เลยซะเว้าง่าย
นให้มาคิดเลย
นี่แหละข่อยอยากว่าบ่
ๆสิได้ซื้อเอาแล้วซะ
เศร้าอะไรบ่แพ้ได้เศร้าอะไรหั่นน่ะบ่แม่นยืมในล่าเนาะบ่าวจันโอ
อา
แม่น
คันว่า
ก็ยังยากนะบ่แพ้
ๆเพิ่นคิดย้านเราเฮ็ดแตกแล้วบ่มีปัญญาใช้เพิ่น
พี่น้องแน่เนาะ พี่น้องกันนะน่ะ
เว้าง่ายๆซะเรา
เฮาเป็นคนถูกเนาะบ่แพ้เนาะ
เราเป็นคนทุกข์
ลำบากเลยเนาะบ่เถิดเป็นคนถูกนี่เนาะ
ก็อย่าก็อย่าบ่เถิดเอ้ย สู้ไปหั้นแหละ
สู้ไปจังซั่นแหละ
แต่ข้อยสิอยู่เคียงข้าง
สุ
ช่วยให้กำลังใจ
แม่นบ่พ่อน้องแพทย์
แม่นผู้บ่าวกำไพยังไปลกหญ้ารับมือผู้เอื้อเอื้ออยู่
เอ้า ถือว่าไอ้เธอนี่ยืนยันเนาะว่า ถ้าได้มาแล้วเนี่ยบ่ขายสิตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงสบายเนาะ
บ่ขาย
ดีๆไอ้เถิดถือว่าได้คำตอบ
เรื่องหัวเรื่องแค่นี่ก็มีแต่ว่าเจ้าลกป่านี่เบิดพุ่นแล้วบ่เถิดเด้ได้สร้างได้หยังบางทีอาจสิได้อยู่
จังว่ากัน
แม่น
ได้จังว่ากันอีกทีนึง
จังว่ากันอีกทีนึงก็บ่พาให้ความหวังปานใด
ห้องน้ำกันยังบ่ได้ได้เนาะเว้ามานี่ยังบ่ได้ได้ยังจักอันจุ่มเฮาเว้าไปก่อนหมดพี่น้อง
แม่น <laughs>
ก็ค่อยเป็นค่อยไปคือวันนี้แล้ว
ค่อยเป็นค่อยไปบ่เถิดเด้ สู้ๆแหล้วจะได้ก็ได้
แม่นเอาให้เถิด
น่ะคือแดดแท้ซะนี่มานั่งแดด
เอาเถิดเฮ็ดเวียกข่อยโทรศัพท์ข่อยฮ้อน
เขาโฮมก่อนนะไปได้
ไปไป
ไปไปพี่น้องเขาโฮมก่อนฮ้อนแดดแห้งนี่ฮะ บ่ไหวได้ปะนี่ฮะ จนเราไปไข่เป็นนาอะไรยากอีกแล้วตอนนั้นแดด
แม่น โอ้เนาะ
อืม
ไอ้พวกเมียหลายโพด
ฮะ
ทั้งพ่อเมียหลายโพด
ทางพ่อเมียแบบใด
เดี๋ยว
เมียบอกให้ขายบ่ เดี๋ยวได้บ่เถิด
อืมมึงบ่ทันได้ฮู้จักมันคัก
บัดนี้ฮู้จักคักแล้ว ฮู้จักเต็มร้อยบัดนี้เนาะ
เจ้าบ่ต้องหาเล่าว่าผู้นั้น
อืมพี่น้องฮ้อนแฮงบ่ลิฮ้อนแฮง บ่ลิปุ๊บฮ้อน นี่ โอเคพี่น้องสบายดีอีกเทื่อนึง ก็คือทางแม่เพิ่นให้มาถามพี่น้องบ่ลีก็ต้องมาถาม มาถามว่าฮู้ว่า สิได้หรือบ่ได้เนาะเทื่อให้แม่เพิ่นช่วยเทื่อเพิ่นช่วยก็ช่วยเนาะเทื่อเพิ่น บ่ช่วยก็แล้วแต่บุญเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้เฮาเป็นสะพานบุญเพิ่นให้เฮ็ดแนวใดเฮาก็ต้องเฮ็ดแนวนั้นเนาะ อ๋อที่เด้อ
เอาแต่เด้อเนาะ
ถือว่าสร้างกับมื้ออื่นจึงได้เฮ็ดพุ่นล่ะพี่น้อง
แล้วอัน มึงส่งอัน เอาเอากันพี่น้องเอ้ยโอเคโอเค เนาะจังไดก็คลิปนี้พอน้องแฝดก็จะได้จบลงไปก่อนพี่น้องจังไดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน
ระดับพอน้องแพทย์
โดย
คือจังได๋จะว่า
ฮะ
ถ้าสมมุติว่าเรื่องมือทำมาหากินนี่เจ้าว่าเรา
ดีดีใจน้ำมันแล้ว
เราสิรักษาได้บ่ ใน
อ่า
ตอนนี้เราก็ดีขึ้นแล้วเด้ข่อยว่า
คนเฮาน่ะว่าเว้าอีหลีถ้าว่าบ่จำเป็นน่ะดีน่ะเลาบ่ขายหรอก ก็คือเลาเว้าหั้นแหล้วจั่งใดเลาก็สิเอาเมียเลาไว้ก่อนเมียเลากำลังเริ่มเป็นเดะตอนน่ะ
อืม แม่นบ่
แม่น เงินบัดบ่มีถุงติดถุงจักกีบ เราทุกข์น่ะเว้าอีหลีบ่มีไผอยากอันนั้นดอกถ้าบ่จำเป็นอีหลีนะ
เจ้า เจ้าสิฟังบ่ข้อยสิเล่าสู่ฟัง
เล่าเล่า
ที่นี่ข้อยให้เงินป้าแต๋วนะห้าสิบพันให้ไปยืมกับพุ้ยแล้วไปให้ไปเช่าเอาเด้อกับพุ้ย อยากได้มาจากมือนึง เช่าอยู่เฮือนลุงเราแท้ๆแหละเฮือนลุงนางใบ สุดท้ายเขาก็บ่ให้เราเช่า
โอ้ยเศร้าซ้ำเศร้าลำมื้อได้หั้นเนาะ
อืม อ่า น้ำใจของคนมันต่างกันนี่เขาบ่ได้ว่าว่าเขาบ่ดีได้แต่แต่ว่าเขามีความจำเป็นแนวอื่นแหละ
แม่น แต่ว่าบ่อธิบายคร่าวๆหั้นนะ
อืม
ว่าเพิ่นบ่ให้เซาก็คิดเราก็พอสิคิดได้ว่าเรา
สมควรอยู่จุดใดเนาะ
บ่มีเนาะ ควรอยู่จุดใดควรสิปรับตัว
แม่น
พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ข้อยร้อนร้อนนะจักเป็นหยัง
เดี๋ยวมันตากแดด
ร้อนแรงครับบ่อีหลี
เดี๋ยวนี้ยกเลิกแล้วเด้อกันเจาะน้ำเด้อไว้เป็นมื้ออื่นเพิ่นว่าเลื่อน
เป็นมื้ออื่น
เลื่อนอีก เอ้าบ่แม่นว่ามีเงิน
เงินห้าร้อย
โอ้ หาแล้วกีบ เอาเด้อเบิ่งเลข
เห็นแล้วมันเป็นขอนเด้
เบิ่งเลขกัน เลขสร้าง
เป็นขอนได้บ่เลย
สามห้าสามเก้าสาม อ๋อเดี๋ยวๆฮะ
นี่
โอ้มันรู้ขี้หมูมาทาบ่นี่
โอ้เจ้าจะเว้าในนั้นได้ของ
อ่า
ของดี
นี่ล่ะ มาเด้ เราเราบ่อยากสิจะคุ้ม
แม่น
เราสิเลี้ยงบ่คุ้มเรานะเอ้ยเราสิเลี้ยงกุ้มอยู่
ก็ อันนี้เว้าตามความคิดเห็นของข้อยก็
เลยจ้ะ
แบบ บ่ซาข้อยว่า บ่ปานใดข้อยว่าเนาะ แต่ว่าอยากให้เลาดีขึ้นกว่านี้ก่อน
บ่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 ให้เอาข่อยซะข่อยว่าตัดปัญหาเลย
แม่น บ่ฟ้าวให้เอาหั้นนะ
บ่ให้เอาเลยเพราะว่า
อาการยังยังบ่ดีเดะบ่โอลิ
พูด แม่นในตอนนี้นะ เรายังบ่ได้เป็นตาอยู่
ให้เลาดีเซาขึ้นมาแล้วนี่ มีเรือนมีชานเป็นอันเป็น
สัมภาษณ์พ่อแพทย์นะบ่ให้พ่อแพทย์ไปใช้เดี๋ยวนี้
พอแพทย์อยากตัดคลิปก็บ่ได้ตัดเดี๋ยวนี้นะ
สิตัดเฮ็ดหยัง
เอ้าสัมภาษณ์บ่าวบอส
ให้สัมภาษณ์บ่บอสก่อนนะ
บ่าวบอสสบายดี
สบายดี
เป็นอะไรคือจะได้สมมุติว่าเราได้เครื่องมือทำมาหากินนี่เจ้าสิพื้นบ่
อันพอแพทย์นะบ่
หือ
โอ้ย
บ่าวเทิด
เอ่อ
ไผสิซื้อหยังให้เราดินะ
ยังบ่ได้สิซื้อถามเราสิซื้อ ถามเราว่า
เราอยากได้หยังล่ะ
เครื่องตัดหญ้า
โอ้
ถ้าเราได้มาสิบ่ขายบ่ค่อยว่า
โอ้ ก็อันนั้นก็บ่แน่ได้คำบ่ลองมันบ่ฮู้ได้
เราเรารับประกันแล้ว เรารับประกันแล้วว่าเราบ่ขาย ไป
บ่ลองเฮาบ่ฮู้ได้
ไปจะไอ้เทิดไปใช้แล้วเดี๋ยวนี้
ทางในบ้านเพิ่นมาช่องนะ
เพิ่นสิมาจับพ่อน้องแพทย์
บอกว่าเพิ่นโทรบอกที่นี้ ว่าน้ำบ่ได้มาชักมานี่
มื้ออื่นบ่เพิ่นว่า
มาอื่นแต่เช้าอีกก็
ได้อยู่บ่กระถางน้ำเขาเอามาอยู่บ่มื้ออื่น
จักแล้วอันนั้นเพิ่นก็ว่าว่าได้ว่าทางในบ้านเพิ่นว่า หากจักเขาสิมีจักหน่วย
อยากได้จักหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งก็ยังทันนะแบบว่าดินมันซุ่มเลย
แม่นแล้วเนาะ
อ่า
แดดก็พักผ่อนว่าพอลูกแพทย์เพิ่นว่า
เดี๋ยวพักผ่อน
เออ มาพอลูกแพทย์
ร้อยเอ้าสบายดีบ่บอสขอเวลาตัดคลิปหน่อยหนึงบ่บอสได้เด้อ
เป็นจังได ฮะ
อย่าว่าท่านว่าที่เด้อบ่บอสเด้อ
หนวดยาวด้วยสิ
<laughs> เขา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 
ตัดคลิปชื่อกันหนวดยาวบ่ได้นี่
หนวดยาว
แม่น ต้องต้องต้องใช้ได้ฉันบนบ่ตัดบ่ขาดได้
ค่อยผมยาวหาเวลาไปตัดผมอยู่เดี๋ยวนี้
ตัดปั๊บออกไปนี่ไปหาตัดผมไป
งานบ่ถึกใจบ่ได้ได้
บ่ได้บ่
ต้องอยู่พ้นสว่าง
บ่ตัดแล้วข่อยต้องอยู่วันพีนใช่นะข่อย
ไปลองไหมแล้วนะเล็กตัดไปซื้อมามันมาก
นี่ล่ะพี่น้องเนาะเฮือนซาลานแป้นก็แล้วแล้ว เหลือแต่เจาะน้ำเจาะใน
ชวด ตรงนี้เข่าช่ำดึงไว้
อ้าแต่คมขนาดเลย
ค่อยให้นะค่อยให้เนี่ยไม่ได้ออกแห้งปานใด
ชื่อแล้วบ่ลิ
ฮะ
ชื่อแล้วบ่
ซื้อหยัง
แม่
ซื้อหยัง
แจ็คตัดหญ้า
เงินบ่ทันได้พ่อน้องแพทย์
สุดยอดเลย
ยังบ่มีเงินอยู่นี่นะ
โอ้
ทางผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถามเราก็ต้องมาถาม
ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยบ่
แม่น
โดยก็ดีใจมีมกดีใจนำพี่น้องเอ้ย
ที่ที่เพิ่นให้มาถามบ่
แม่นถือว่าเพิ่นถามส่ำนี้ถือว่า
ก็มีความหวังเนาะ
เราก็มีความหวังได้อย่างน้อยก็ได้
เพิ่นเบิ่งเนาะ
เพิ่น แต่ว่าเหตุผลและก็อันนี้ของเรานี่มันสิ อันนั้นบ่นะมันสิมีน้ำหนักบ่ก็ แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาเนาะว่าเราสิควรไปอันนั้นมันก็เป็นเครื่องมือทำมาหากิน ไปรับจ้างตัดข้าวตัดหญ้า เวลาเขาจ้างแต่ว่าหน้าแล้งนี่ก็สิบ่ค่อยมีไผจ้างพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัดหญ้าก็มีแต่หน้าฝน
เจ้าไม่ได้มาโน่นเลยให้คอย
หน้าฝนกับอ่าช่วงเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ
อ่า
เราดีไปแล้วบทสัมภาษณ์กันเลย
ไอ้เถิดจัดหนักบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่จำได้ก็ต้องพอบาทคมแห้งออก
คักแฮงบ่เถิด
เจ้าไม่ได้ให้คอยดอก
คมแห้งรุ่นตัดพื้นดังก็ได้เนาะ
มื้อนี้ก็
มีชวนเช่าแหละ
วันไหน
มื้อนี้บ่ได้ให้บ่
มื้อนี้
มาสิมาชนนี้ก็ได้
เป็นเวลาซื้อกันว่าเสียน้อยครับสุจริตใหม่
อ๋อมึงไงใส่ฮอดบางไฟชื่อเสือน้อยจงจะดิ้นไป โอ้ยตาย โอ้ยเห็ดโทษดอกอันนี้
ชื่อมา
เมียเรายังไม่ได้ชื่อให้ได้
เมียเมียมาแป้งกันเราเป็นแพทย์ไม่ระวังเป็นน้องไม่ระวัง ไม่ระวัง
เมียเรายังไม่เคยซื้อวันนี้เจ้าเราไปใส่เราซื้อฮอดจงจะดิ้นชื่อเสือน้อย
มาได้ส่วนไม้ผมง่ายนะดูว่าเดียว
ใส่คิดน้ำมันจะซื้อ
อ๋อ
เทิด คือเฒ่าแท้เด็ก
ข้าจนหัว
ยังใหม่ยังใหม่
อ่า
บอกว่าน้องคอยว่าเราแพ้
บ่บอสบ่ชื่อนี่
สมราคาแล้ว
อ๋อขอยเกี่ยวเบาลีได้
หกสิบปลาย
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ยินเบาลีจมมัน มันมีแนวตัดหา
สมราคาหกสิบปลายบ่
หกสิบปลายพัน
เอาไว้ดังไฟเลยนะฮะ
ผักกะลิ
เสียน้อยก็ดี
แต่มันยังโค้ง
ผักกะลี
หักบ่บ่เทิด
ยังบัดนี้จะเอามาให้กันเบิ่งบ่บ่
เออ
เอายังอ่ะ
เกิดอุบัติเหตุเลือดออก
เอาไว้ได้หยังนะ
พ่อแพทย์
เลือดออก
เออ
ฮะ
จะมาเบิ่งคงดีไพ่เลือดไพ่ออกเลือดเกิด
เลือดบ่บอสได้ออกพี่นะ
โอ้
ไหลแตกเลย เด็กระวังเลย
เอาแนวใส่ไหม
เอาบ่มีแนว
ยางมาหุ้งนะใช้ยางมาหุ้ง
เอาเกลือเป็นนัวใส่
เอาเกลือไปนวดใส่ทะเล
ใส่ได้อย่าง
ไว้
เกลือเป็นนัวหมักพริกผักหอม
แม่นมักพริกมันก็ บ
เอาบัวประหอมใส่
แม่น
อืม
ลาบเลยบ่ว่าดอกสิลาบบ่บด
มันบาทสำหรับ
ไปได้วัด
โอ้
แต่มันน้อยเดียวนึง
เหยียบนี่ก็ปู
เลือดดำเด้อเจ้านี่
กระดูกหักกระดูกแตก
แดง
เป็นพยาธิเลือดดำบ่เจ้า
ก็จะเหยียบได้กระปูไปเบิ่งไอ้เทิดนั่นหั่น
อีหยังละเป็นนี่นะ
เป็นอะไรบาทนะ
ที่มาให้พ่อแพทย์กินต่อว่ะ
บ่มีคัตเตอร์ เห็นอะไร
ไอ้หัวโป่ง
มือชุ่มบ่ได้
อันนี้พ่อจะมาอ้างคอยนะ
เลยแล้วพยาน
เห็นอะไรโอ้
คอยไปได้ยานแก้มคอยนุ่ม
เจ็บเท่านั้นนี่
บ่มีคัตเตอร์เนาะ
มามีบ่เอามาติดนะ
บ่มี
ฮะ
เอาสลับแล้ว
เอายัง
นี่นี่นะหลอกคอยจะให้แล้วบอกคอยไปพูดเจ้านี่
ใบนาค่าบ่
แม่นสมุนไพรสมุนไพรพึ่งสมุนไพรเดี๋ยวนี้พึ่งสมุนไพรบ่เดี๋ยวนี้
อืม
กับแม่ปู่
ห้ามเลือดเอิ้นว่ากบฉาบเสือ
บ่แม่น
ไปไอ้เธอ
ผมอยากคิว
ฉาบเสือ
ไปชาบเสือก็ต่างหาก
แม่นบ่
เออ
นี่หักยาพร้อมนะฮะหักยาดี
แซ่บบ่
แซ่บแฮง
โอ้
นั่นดิหยุดละ
ไอ้คอยก้อนเนี่ยกว่าเงินนะก็อยากซื้อยาสูบไอ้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 โตโตบาทอะไรเอาให้คอยเงินแต่จังดีนะ
แม่นไผ
เจ้านะ
เห็น
จะเอาเงินให้แล้วเหรอบาทสี่ว่ะ
บาปเด้
กินแม่งกันนี่ไอ้มันอยากดีนะ
บาทเจ้านะเจ้าไปเฮ็ดได้จู่นะ
เหยียบเล็กกระปู
ถอยหน้าถอยหลังบ่
แม่น
ถอยหน้าถอยหลังไปเหยียบมาซ้ำเนาะโอ้ยกี่บาทเจ้าได้ข่อย
เจ็บแล้ว
เจ็บแล้วนี่ฮะมันก็บ่ม่วนแล้วนี่ฮะ
กล้วยให้เจ้า
เป้าให้ได้ไหม
มาค่อยกินมา
กินแล้วดีโลดเอาเงินให้คอยสิพันก่อน
ค่าซื้อแมงปวกนะบ่
อ้าว
เบิ่ง
แต่ไปจี้ก็ได้เจ้าอยากกินดิบได้
บ่บ่จี้ได้
เจ้าสิกินบ่จี้คอยอมแหละ
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บอลี่สิขอตัวลาไปก่อนนี่ก็เป็นคลิปถาม
กินเลยกิน
ซ้ำถามไอ้เทิดเนาะถามไอ้เทิดตรงๆว่าเราสิขายบ่หรือว่าจังใดถ้าบ่ขายก็เฮาสิแจ้งแม่เพิ่นไปเนาะว่าสิได้หรือบ่ก็อีกอีกครั้งหนึงได้พี่น้องเอ้ยเนาะคันบ่ได้แล้วก็บ่ได้ถ้าได้แล้วก็เป็นบุญเล่าบ่ได้ก็ลาบ่มีบุญเนาะก็แล้วแต่โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลี่สิขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลิขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
เอาลูกแพทย์แต่ไม่ได้ซื้อ